สวัสดีค่ะ และนี่คือ CNS on YouTube เราก็มาถึง EP 3 กันแล้วนะคะ ดิฉันนางสาวพิชยายังตรง จะมาดำเนินรายการหลงอินอาเซียน ซึ่งจะมาแชร์ความรู้ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนอาเซียน ในตอนการลงทุนของจีนในอาเซียน ด้านโครงสร้างพื้นฐานค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าปัจจุบันโลกอยู่ในยุคแห่งความปั่นป่วนและการเปลี่ยนแปลง ซ้ำแล้วสถานการณ์การแข่งขันของมหาอำนาจและภูมิรัฐศาสตร์นั้นมีความรุนแรง อีกทั้งการเปลี่ยนแปลงของโลกาภิวัตน์กำลังเร่งตัวขึ้น ภายใต้ภูมิหลังดังกล่าว ขนาดของการลงทุนจากต่างประเทศของบริษัทจีนได้ขยายตัวขึ้น และประเทศแถบอาเซียนได้กลายเป็นแหล่งการรวมตัวของบริษัทจีนเพื่อยุทธศาสตร์การก้าวสู่ระดับโลก หรือภาษาจีนที่เรียกว่าโจชูชี่จ้านเร่ เนื่องด้วยการเติบโตที่ก้าวกระโดดของเศรษฐกิจจีน การที่จีนออกไปลงทุนต่างประเทศนั้นจึงขยายตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 จีนได้เสนออย่างชัดเจนว่าจะดำเนินการตามยุทธศาสตร์การก้าวสู่ระดับโลก และเสนอโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ Belt and Road Initiative BRI ไปเมื่อปี 2013 จนในปี 2014 การที่จีนไปลงทุนต่างประเทศนั้น มีมูลค่าการลงทุนที่สูงกว่าการที่จีนดึงต่างประเทศเข้ามาลงทุน จนกลายเป็นผู้ส่งออกทุนสุทธิ เนื่องจากประเทศแถบอาเซียนเป็นภูมิภาคเพื่อนบ้านที่สำคัญที่สุดของจีน และเป็นทิศทางสำคัญในการเสริมสร้างข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ร่วมกันนะคะ ดังนั้นประเทศแถบอาเซียนจึงได้กลายเป็นแหล่งรวมตัวของบริษัทจีนเพื่อก้าวสู่ระดับโลกนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหม่ ประเทศต่างๆในอาเซียนกำลังดำเนินการตามกลยุทธ์อุตสาหกรรม 4.0 เพื่อเป็นการส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล การพัฒนาที่ยั่งยืนต่างๆ และเร่งบูรณาการอุตสาหกรรมเหล่านี้เข้ากับห่วงโซ่คุณค่าระดับโลก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง บริษัทจีนมากมายได้ตอบสนองความต้องการของประเทศต่างๆในอาเซียนสำหรับการเปลี่ยนแปลงและยกระดับอุตสาหกรรม และได้ใช้ข้อได้เปรียบด้านอุตสาหกรรมและการแข่งขัน เพื่อขยายและปรับใช้ในตลาดเกิดใหม่อย่างอาเซียน และก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง เนื่องจากจีนและอาเซียนมีลักษณะทางภูมิศาสตร์และประเพณีวัฒนธรรมที่ใกล้ชิดกัน จีนถือว่าอาเซียนเป็นทิศทางสำคัญของการทูตในระดับเพื่อนบ้าน และเป็นภูมิภาคสำคัญสำหรับการก่อสร้างข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางร่วมกันที่มีคุณภาพ จีนและประเทศในกลุ่มอาเซียนได้ร่วมกันสร้างข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง และสร้างประชาคมจีนอาเซียน โดยมีอนาคตร่วมกันที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายได้ก้าวกระโดดครั้งใหม่จากการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ไปสู่การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุม และกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความร่วมมือที่ประสบความสำเร็จและมีพลวัตในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ได้กลายเป็นแบบอย่างที่ชัดเจนในการส่งเสริมการสร้างชุมชนที่มีอนาคตร่วมกันของมนุษยชาติ หรือที่เรียกว่า Community of Common Destiny ตามการอ้างอิงจากเอกสารจีนอาเซียน ได้ร่วมกันจัดทำรายงานการพัฒนาข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง หรือภาษาจีนเรียกว่า中国东盟国家共建“一带一路”发展报告ของจีนที่ออกโดยสำนักงานกลุ่มส่งเสริมการก่อสร้างโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ซึ่งโครงการการส่งเสริมการเชื่อมต่อสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครอบคลุม แบ่งออกได้เป็นทั้งหมด 5 ข้อ ด้วยกันนะคะได้แก่ 1. การก่อสร้างทางบกมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย ความร่วมมือด้านการรถไฟและทางหลวง 2. ความร่วมมือในการขนส่งทางท่าเรือมีการลงลึกยิ่งขึ้น ประกอบด้วยการก่อสร้างท่าเรือและความร่วมมือด้านการขนส่ง 3. การก่อสร้างเส้นทางสายไหมทางอากาศกำลังก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด 4. การก่อสร้างโครงข่ายท่อส่งพลังงานมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง 5. การก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการสื่อสารกำลังเร่งตัวขึ้น โครงการรถไฟจีนลาว เส้นทางรถไฟจีนลาวเริ่มต้นเส้นทางจากคุนหมิงประเทศจีนและสิ้นสุดที่เวียงจันทน์ประเทศลาว ประกอบด้วยช่วงคุนหยู ยูโม่และช่วงโม่วาน รวมระยะทาง 1,035 กิโลเมตร โครงการรถไฟจีนอินโด รถไฟความเร็วสูงจาการ์ตา บันดุง เชื่อมต่อจาการ์ตาและบันดุง ประเทศอินโดนีเซีย ด้วยระยะทางรวม 142 กิโลเมตร ถือเป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงการรถไฟจีนมาเลเซีย เส้นทางรถไฟชายฝั่งตะวันออกของมาเลเซีย เชื่อมระหว่างท่าเรือกลัง เมืองสลังงอร์ ประเทศมาเลเซีย และเมืองโกตาบารู รัฐกลันตัน ด้วยระยะทางรวม 640 กิโลเมตร ปัจจุบันเป็นโครงการความร่วมมือด้านโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่สุดระหว่างจีนและมาเลเซีย โครงการความร่วมมือสะพาน
Jambatan Pulau Muarat.
เชื่อมต่อเขตบรูไน มัวรา และเกาะ
Muarat.
ด้วยระยะทางรวม 5,915 เมตร เป็นสะพานข้ามทะเลแห่งแรกของบรูไนที่มีความเร็วออกแบบ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สร้างเสร็จและเปิดให้สัญจรตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเมื่อปี 2561 ที่ผ่านมานี้ โครงการความร่วมมือสะพานข้ามแม่น้ำเป่ยหลุนแห่งที่ 2 ตั้งอยู่บนแม่น้ำเป่ยหลุน บริเวณทางแยกของเมืองตงชิงในจีน และเมืองมงกายในเวียดนาม สะพานทั้งหมดสร้างขึ้นตามมาตรฐานทางหลวงชั้นหนึ่ง ความเร็วออกแบบ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเปิดให้สัญจรอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมเมื่อปี 2562 โครงการความร่วมมือทางด่วนโกลเด้นพอร์ตของกัมพูชา เริ่มต้นจากพนมเปญและสิ้นสุดที่ท่าเรือสีหนุวิลล์ ซึ่งมีความยาวรวม 190 กิโลเมตร โดยเปิดให้บริการแบบสร้างดำเนินการโอน หรือ BOT อย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน ปี 2565 ซึ่งจะทำให้ใช้เวลาน้อยลงในการเดินทางจาก 5 ชั่วโมงลดเหลือ 2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ท่าเรือกวนตันตั้งอยู่ในเมืองกวนตัน รัฐปะหัง ประเทศมาเลเซีย ในปี 2558 จีนและมาเลเซียได้ร่วมกันลงทุนในการก่อสร้างท่าเทียบเรือน้ำลึก 150,000 ตัน 2 แห่ง ซึ่งแล้วเสร็จในปี 2561 เส้นทางขนส่งตู้คอนเทนเนอร์โดยตรงแบบสองทางจากท่าเรือชินโจวถึงท่าเรือกวนตัน ท่าเรือเป่ยปู้ ตั้งอยู่ในภูมิภาคอ่าวทางตอนเหนือของมณฑลกวางสีประเทศจีน ท่าเรือสิงคโปร์เป็นผู้ถือหุ้นในการก่อสร้างท่าเทียบเรือตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 100,000 ตัน 4 แห่ง เมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 อาคารท่าเทียบเรืออัตโนมัติเป่ยปู้กอล์ฟพอร์ต ฉินโจวได้ถูกเปิดอย่างเป็นทางการ ท่าเรือ
Muara.
ตั้งอยู่ในเขต
Damora.
ของบรูไน เป็นโครงการความร่วมมือที่สำคัญของระเบียงเศรษฐกิจกวางสีบรูไน ตามแบบจำลองท่าเรืออุตสาหกรรมอุทยาน โครงการขยายท่าเทียบเรือตู้คอนเทนเนอร์แห่งใหม่จะสร้างท่าเรือขนาด 50,000 ตัน ปริมาณการขนส่งจะเพิ่มเป็น 500,000
20-foot equivalent unit.
ระเบียงการค้าระหว่างประเทศทางบกและทางทะเลแห่งใหม่นี้ มีเมืองฉงชิ่งและสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางคู่ เมืองหนานหนิง เฉิงตู คุนหมิง กุ้ยหยาง หลานโจว ซีอาน อุรุมชี และเมืองสำคัญอื่น ๆ ทางตะวันตกเป็นจุดศูนย์กลางหลายจุด และเมืองชินโจวและท่าเรืออื่น ๆ ในอ่าวเป่ยปู้เป็นจุดตัดสำคัญสำหรับการขนส่งทางบกและทางทะเลระหว่างประเทศ ระเบียงการค้าระหว่างประเทศดังกล่าวก่อตัวเป็นระเบียงการค้าระหว่างประเทศหลายจุด โดยใช้รูปแบบการขนส่งหลายรูปแบบ เช่น ทางรถไฟ ถนน ทางอากาศ และทางน้ำ เชื่อมโยงจีนตะวันตกกับภูมิภาคอาเซียน เส้นทางรถไฟขนส่งทางทะเลและรางของเขตพื้นที่ตะวันตกเชื่อมต่อท่าเรือ 473 แห่งใน 120 ประเทศหรือภูมิภาค และไปถึงท่าเรืออาเซียน เช่น สิงคโปร์ แหลมฉบัง กรุงเทพมหานคร ไฮฟอง และโฮจิมินห์ ณ เดือนตุลาคม 2566 จำนวนรถไฟขนส่งทางทะเลและรางสะสมมีมากกว่า 30,000 ขบวน สินค้าที่ขนส่งเพิ่มขึ้นจากกว่า 50 หมวดหมู่ เช่น เซรามิกและแผ่น เป็นมากกว่า 980 หมวดหมู่ รวมถึงชิ้นส่วนรถยนต์ ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ และรถยนต์พลังงานใหม่ กลไกการขนส่งทางอากาศระหว่างจีนและอาเซียนยังคงปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เครือข่ายเส้นทางมีการเร่งตัวขึ้น และเที่ยวบินก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดเครือข่ายการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารทางอากาศที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2556 และพฤศจิกายน พ.ศ. 2562 จีนและ 10 ประเทศในกลุ่มอาเซียน ได้ลงนามในพิธีสารฉบับที่ 2 และ 3 ตามลำดับของข้อตกลงการขนส่งทางอากาศ ระหว่างรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และรัฐบาลของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันมีการเปิดตลาดการขนส่งทางอากาศโดยตรงระหว่างจีนและ 10 ประเทศในอาเซียนอย่างเต็มที่ และการจัดการสิทธิทางธุรกิจครั้งที่ 5 ที่ค่อนข้างผ่อนคลายในช่วง 30 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่จีนและอาเซียนสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ ปริมาณการขนส่งผู้โดยสารต่อปีของทั้งสองฝ่ายเพิ่มขึ้นจาก 295,000 เป็น 26.577 ล้านคนต่อปี และปริมาณการขนส่งสินค้าและไปรษณียภัณฑ์ต่อปีเพิ่มขึ้นจากสูงสุด 7,900 ตัน เป็น 2,632,400 ตัน จีนและอาเซียนกลายเป็นพื้นที่การขนส่งทางอากาศที่เปิดกว้างที่สุด จุดเริ่มต้นของท่อส่งน้ำมันและก๊าซจีน-เมียนมา ตั้งอยู่ใกล้กับท่าเรือจ๊อกพยูในเมียนมา ท่อส่งดังกล่าวผ่านรัฐยะไข่ของเมียนมาและจังหวัดมาเกวเข้าสู่จีนจากเมืองรุ่ยลี่ในยูนนาน และแยกท่อส่งน้ำมันและก๊าซในเมืองอันชุนในกุ้ยโจว ท่อส่งน้ำมันดิบทอดยาวไปถึงเมืองฉงชิ่ง และท่อส่งก๊าซธรรมชาติทอดยาวไปถึงกวางสีในเดือนตุลาคม 2556 ท่อส่งก๊าซธรรมชาติจีน-เมียนมาเริ่มดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบในเดือนพฤษภาคม 2557 ท่อส่งน้ำมันดิบจีน-เมียนมาเริ่มดำเนินการอย่างประสบความสำเร็จ โครงการโครงข่ายไฟฟ้า 230 กิโลโวลต์ภาคเหนือของลาวครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัดทางตอนเหนือของลาว ซึ่งรวมถึงสายส่งไฟฟ้าใหม่ 4 สายและสถานีย่อย 4 แห่ง โครงการดังกล่าวแล้วเสร็จและดำเนินการในเดือนพฤศจิกายน 2558 ซึ่งถือเป็นการยุติประวัติศาสตร์การดำเนินงานแบบแยกส่วนของโครงข่ายไฟฟ้าภาคเหนือของลาว และก่อให้เกิดโครงข่ายไฟฟ้าหลักแรงดันสูงแบบรวมศูนย์ในลาว จีนและอาเซียนได้พัฒนาความร่วมมืออย่างต่อเนื่องในด้านสายเคเบิลข้ามพรมแดน สายเคเบิลใต้น้ำ 5G ดาวเทียมสื่อสาร และด้านอื่น ๆ สร้างเครือข่ายข้อมูลทางด่วน ได้สร้างรูปแบบและโมเดลใหม่ ๆ ของความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าในอุตสาหกรรม และทำให้ประชาชนอาเซียนได้รับประโยชน์ทางดิจิทัล China Telecom ได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับพันธมิตรในฟิลิปปินส์เพื่อสร้างเครือข่ายสื่อสารเคลื่อนที่ 4G และ 5G และเครือข่ายบรอดแบนด์ไฟเบอร์ออปติกในฟิลิปปินส์ โดยได้เปิดสถานีฐานมากกว่า 6,000 แห่ง วางสายเคเบิลออปติกยาวกว่า 30,000 กิโลเมตร และเครือข่ายครอบคลุมประชากรมากกว่า 70 ล้านคนในฟิลิปปินส์ โดยมีผู้ใช้งานรวมกว่า 15 ล้านคน โครงการเคเบิลใต้น้ำเอเชีย แอฟริกา ยุโรป หรือ AAE 1 ซึ่งมีระยะทางรวม 25,000 กิโลเมตร ได้เสร็จสมบูรณ์และเริ่มดำเนินการในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2560 โดยให้กัมพูชามีเครือข่ายข้อมูลยุคใหม่ที่มีแบนด์วิดท์เพียงพอ ราคาสมเหตุสมผล และคุณภาพที่เชื่อถือได้ สถานีฐานระบบเสริมดาวเทียมภาคพื้นดินเป๋ยโต่ว ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ประเทศไทย ความแม่นยำในการวัดตำแหน่งสูงถึง 0.5 เมตร ความแม่นยำในการวัดเร็วถึง 0.2 เมตรต่อวินาที และบริการนำทางมีความแม่นยำถึงระดับเลน เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายน 2557 ดาวเทียมสื่อสารลาว 1 ถูกจัดส่งจากโรงงานในเดือนกันยายน พ.ศ. 2558 และส่งมอบในวงโคจรในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2559 ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2559 ก็ได้เปิดตัวการสื่อสารผ่านดาวเทียม ทีวีดาวเทียม และบริการสื่อสารเคลื่อนที่ภาคพื้นดินอย่างเป็นทางการ